สวัสดีค่ะ ติ๊กพีชานะคะ พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะพาทุกคนไปขมวดเรื่องของกระแสของการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ขอเริ่มต้นด้วยข่าวที่แฟนลิเวอร์พูลชินนะคะ นั่นก็คือเรื่องการบาดเจ็บของนาบีเกตาค่ะ มีรายงานออกมานะคะว่านาบีเกตาได้รับบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้ออีกแล้วค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวนะคะกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ไม่ถึงเดือน ก็มีอาการบาดเจ็บอีกแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะก็ยังไม่ได้มีการยืนยันออกมาจากทางสโมสรนะคะว่า นาบิเกต้ามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณเดิม หรือเป็นอาการตึงที่บริเวณกล้ามเนื้อนะคะ ตอนนี้ก็คงต้องรอเยอร์เกนคล็อปออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งก่อนเกมที่จะพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะ ข่าวต่อไปนะคะเป็นเรื่องผลการแข่งขันของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ เมื่อคืนนะคะเรียกได้ว่าเปิดบ้านเอาชนะฟูลแลมได้แบบหวุดหวิดมากๆเลยนะคะ เกือบที่จะไม่ชนะแล้วแต่โชคดีมากๆเลยค่ะ ที่มาได้จุดโทษในช่วงนาทีที่ 90+5 นะคะเป็นช่วงนาทีบาปมากๆค่ะ เรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะเมื่อคืนเล่นด้วยผู้เล่น 10-11 ค่ะ เนื่องจากว่าเจาคันเซโลนะคะ ไปทำฟาวล์ใส่ผู้เล่นของฟูลแลมค่ะ แล้วก็โดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปในนาทีที่ 29 นะคะ ตลอดทั้งเกมค่ะ ทั้งคู่เล่นได้ด้วยผลการที่เสมอ 1-1 แต่ท้ายที่สุดค่ะต้องเรียกว่าผู้เล่นของฟูลแลมนะคะ เสียเหลี่ยมหรือหลงเหลี่ยมค่ะ ไปทำฟาวล์ใส่เควินเดอบรอยนะคะที่พร้อมจะให้ทำฟาวล์ใส่อยู่แล้วค่ะ ในกรอบเขตโทษค่ะ ผู้ตัดสินนะคะก็ไม่รอช้าค่ะชี้เป็นจุดโทษทันทีนะคะเออริงฮาแลนด์ค่ะ ที่เป็นคนยิงจุดโทษในเกมนี้นะคะ ก็ซัดจุดโทษเข้าไปแบบไม่ลังเลเลยค่ะทำให้ทางด้านของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะฟูลแลมไป2-1 ค่ะ เก็บ 3 แต้มไปได้แบบหวุดหวิดมากๆค่ะ หลังเกมค่ะกุนซือทีมอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะคะ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะ โดยเป็นการชื่นชมลูกทีมเนี่ยนะคะบอกว่าการสู้ 10-11 คนเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆเลยค่ะ แถมยังได้เตือนลูกทีมอย่างเจาคันเซโลนะคะ ที่โดนใบแดงในเกมนี้ว่าต้องเล่นให้ระวังมากขึ้นค่ะ อีกหนึ่งคู่นะคะที่เรียกได้ว่ามันหยดติ่งมากๆเลย นั่นก็คือคู่ระหว่างลีดยูไนเต็ดกับบอร์นมัธค่ะ เกมนี้นะคะทั้งคู่ผลัดกันรุกผลัดกันรับนะคะผลัดกันยิงค่ะ แล้วก็เสมอกันที่3-3นะคะ ก่อนที่ซัมเมอร์วิลค่ะจะมายิงประตูชัยให้กับลีดยูไนเต็ดเอาชนะบอร์นมัธไปได้แบบสุดมัน4-1ในทีที่ 84 ค่ะ คนนี้อีกแล้วนะคะแสบค่ะทำแสบกับลิเวอร์พูลไว้มาทำแสบกับบอร์นมัธอีกแล้วค่ะ แต่เกมนี้นะคะต้องบอกว่าสมควรได้ 3 แต้มเป็นอย่างมากค่ะสำหรับลีดยูไนเต็ด ข่าวสุดท้ายของวันนี้ค่ะ ขอปิดท้ายด้วยข่าวการอำลาทีมของเคราร์ดปิเก้นะคะ เมื่อคืนค่ะเคราร์ดปิเก้ลงเล่นให้กับทีมนะคะ ซึ่งเป็นแมตช์ที่ 616 ของเจ้าตัวกับบาร์เซโลนาค่ะ แล้วก็เป็นแมตช์สุดท้ายด้วยนะคะ เมื่อคืนค่ะเคราร์ดปิเก้ลงเล่นไป 83 นาทีนะคะ แล้วก็ช่วยให้ทีมเนี่ยเอาชนะอัลเมเรียไปได้2-0 หลังเกมค่ะ เจ้าตัวได้มีการกล่าวอำลาทีมนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการกล่าวอำลาทั้งน้ำตาเลยก็ว่าได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับข่าวที่ติ๊กนำมาเสนอในวันนี้ติ๊กหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะแล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าฝากติดตาม Asia Bookie Live ในทุกๆช่องทางด้วยค่ะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย